ลูกค้าจริงๆแล้วคือไฟดับบ่อยเวลาครับต้องการว่าเวลาไฟดับติดเป็นระบบ off-grid hybrid ตัวนี้แบตเตอรี่เยอะๆอย่างนี้สบายมากครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ลูกค้าครับ เดี๋ยวเรามาสอบถามช่างว่าวันนี้เรามาติดตั้งชุดไหนครับ
เป็นระบบ off-grid hybrid นะ
อืม
5K
ครับ
นะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่ขนาด 200 แอมป์เป็นลิเธียมฟอสเฟต
ตัวนั้นราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เฉพาะแบตมัน 80,000 กว่าบาทนะ
อืมเห็นลูกค้าแบบว่าบอกว่าแถวเนี้ยหมู่บ้านเนี้ยไฟชอบตก
ประมาณ 200,000 กว่าบาท โจทย์ของลูกค้าคือไฟมันดับ
ครับ
ไฟดับบ่อยแล้วก็ทีแรกจะติด on grid นะครับแต่ในพอสอบถาม ลูกค้าจริงๆแล้วคือไฟดับบ่อยเวลาครับต้องการว่าเวลาไฟดับ แล้วมันดับทิ้ง 2-3 ชั่วโมงอะไรเงี้ย4 ชั่วโมง
อย่างนี้ดับบ่อยทำให้แอร์กระชากเสียได้ไหมครับ
ใช่เสียได้แต่ทีนี้เราติดเป็นระบบ off-grid hybrid ตัวนี้แบตเตอรี่เยอะๆอย่างนี้สบายมากครับ
หายห่วง
แบตเตอรี่ก็ใช้ได้ยันเช้าแหละ
โอ้ยันเช้าเลยเหรอตัวนี้
ใช่ครับสำหรับแอร์ 12,000 BTU เนี่ยได้2เครื่องครับ
ช่วงที่ชาร์จอยู่ลงแบตด้วยแล้วก็ใช้งานด้วย
ใช่
อ๋อ
เพราะว่าแผงเราตอนนี้เราใส่ไปแผงขนาด 450 วัตต์จำนวน 12 แผงนะครับ 12 แผงนี่ 6 แผงต่อ 1 string ก็ 2 string ครับ
เอาอยู่เลยนะครับ
อยู่ครับอยู่
ท่านใดสนใจเลยสอบได้ที่เบอร์ช่างหรือเบอร์เฮีย
ตอนนี้ เบอร์ร้อยครับทางร้านเลย
0824542619 ครับ
ตู้นี้ไป
ตอนนี้ช่างก็ผ่านเวลาไปเกือบ4 วัน ช่างเพิ่งประกอบได้ อันนี้ชาร์จลงแบตแล้วครับ
ชาร์จแล้วครับไฟโหลดไปแล้ว
นี่ครับเจ้าตู้ตัวดี
อันนี้นะขึ้นโหลดแล้ว สามารถจ่ายโหลดได้แล้ว นะครับไฟออก 230
โอ้230
เท่ากับหน้าจอนะครับอันนี้แบตเตอรี่เราอยู่ที่ 54 โวลต์คือมันไม่ตก แล้วก็มันก็ไม่โดดเดี๋ยวก็ได้เหลือตั้งค่าว่าอันเนี้ยให้ใช้ไฟจากแผงเหลือก็ชาร์จลงแบตหมดแดดก็ใช้จากแบตไปจนถึงแล้วแต่นะครับถ้าไม่หมดก็ทะลุเช้าแต่ถ้าหมดก็เข้าไปใช้การไฟฟ้า
อ๋อ
เป็น3หมดไฟฟ้าเป็นระบบสำรองนะครับเอาไว้ตัวเลือกสุดท้าย
โอเค ที่ลูกค้าเขาตัดสินใจเอานะครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าที่นี่ไฟดับบ่อยนะครับ
อย่างนี้คือตอบโจทย์เลยแล้วก็ประหยัดด้วยครับ
โอเคครับ ใช่ครับอันนี้เดี๋ยวก็เอาโหลดทั้งหมดนี่ก็จ่ายเข้าในบ้านนะครับยกเว้นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นเดี๋ยวต่อโหลดกับการไฟฟ้านะครับ
โอเค
เพราะว่ามันโหลดสูงเกินครับ
ท่านใดที่สนใจโซลาร์เซลล์ยินดีให้คำปรึกษาทุกระบบเลยนะ ทุกแบบครบวงจรเลยก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0824542619 ครับผมหรือไม่ก็ walk in ไปที่ร้านโซลาร์เซลล์โดรนข้างแมคโครนะครับ ช่วงนี้มีคูปองลดส่วนลดด้วยนะ ไปรับได้ที่หน้าร้านโซลาร์เซลล์โดรนเลยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ